นั่งเล่าเรื่อง กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่อง วันนี้นะครับเราอยู่ใน Google Map กันอีกแล้วครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านไปดูแมงมุมยักษ์กันครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆแบบนี้อีกนะครับ ถ้าทุกท่านพร้อมกันแล้ว เราไปเริ่มกันเลยครับ โดยสถานที่ที่เจอแมงมุมยักษ์นะครับ นั่นก็คือในประเทศอเมริกานั่นเองครับ โดยพิกัดผมก็ได้ทำการพิมพ์ไปที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าหากว่าใครอยากดูนะครับ ก็กดลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย โอเค เราไปเริ่มชมกันเลยครับว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง กดค้นหาเลยครับ นี่ครับ มันอยู่ที่เหมือนเป็น พิพิธภัณฑ์หรือเปล่านะครับเนี่ยฮะอันนี้คือรูป ในอาคารนะฮะของสถานที่แห่งนั้น ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเมืองของเล่นเหรอ นะฮะมีเครื่องบินมีอะไรก็เหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์หรือว่าร้านขายของเล่นทั่วๆไป แต่สิ่งที่ทำให้เรามาที่นี่นั่นก็คือนี่ครับ บนหลังคาของสถานที่แห่งนี้ฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับ แมงมุมครับ ขนาดยักษ์2ตัวฮะ ดูครับขนาดของมันฮะ ใหญ่มากครับ อยู่บนหลังคา ของอาคารแห่งนี้ครับ อาคารแห่งนี้ก็มีร้านอาหารเม็กซิกัน นะฮะ มีอะไรเต็มไปหมดเลยครับ ร้านแซนด์วิชนะฮะ ร้านช็อกโกแลตฮะ ร้านอาหารยุโรปเหมือนเป็นร้านอาหารหลายๆร้านรวมกันครับ แต่ด้านบนของอาคารแห่งนี้ฮะ นี่ครับ แมงมุมขนาดใหญ่2ตัวเลยครับ ตรงนี้ฮะ โดยที่ขนาดที่วัดเขาบอกว่าเกือบ 20 เมตรเลยทีเดียว นะฮะ โดยผมก็ได้ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับแมงมุมนะครับ ที่มีการค้นพบว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ นั่นก็คือแมงมุมสายพันธุ์นะครับ The Goliath Bird Eater นะครับ เป็นแมงมุมที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ ตั้งแต่มีการค้นพบมา โดยขนาดของมันนะครับ มีความยาวถึง 30 เซน นั่นก็คือ 1 ไม้บรรทัดเลยนะครับ โดยอาหารหลักของมัน นั่นก็คือนกเลยทีเดียว แต่เจ้าตัวนี้ครับ วัดแล้วมีขนาดใหญ่กว่าเจ้าแมงมุมที่มีคนเคยค้นพบเนี่ยถึง 100 เท่าเลยทีเดียวครับ ดูฮะ แล้วมันมาอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ครับ อย่างซีแอตเทิลในสหรัฐอเมริกาครับ นี่ฮะ ดูว่าเมืองนะนี่ฮะซีแอตเทิลครับ นะฮะ อยู่ในเมืองใหญ่ในประเทศอเมริกา โดยที่ผมก็ได้ไปหาข้อมูลนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่ เป็นแมงมุมจริง ๆ หรือไม่ แต่ก็ไม่มีการบอกเลยครับว่าด้านบนนี้คือแมงมุมจริง ๆ หรือว่าเป็นเพียงภาพวาดหรืองานศิลปะนะครับ แต่งานศิลปะที่วาดบนหลังคา มันก็จะฟังแปลกๆหน่อยไหมครับ จะให้ใครดูฮะ วาดบนหลังคา เดี๋ยวเราลองลงไปชมครับ ด้านล่างกันดีกว่าครับว่า เราจะสามารถเห็นเจ้าแมงมุมนี้จากด้านล่างเลยหรือเปล่าครับ ลงตรงนี้เลยฮะ โอ้โห นี่ฮะ มันอยู่ด้านบนนี้เลยครับ ด้านบนนี้ฮะ นี่ครับรอบๆครับ ก็สวยงามนะฮะ เหมือนเป็นสวนสุขภาพครับ แล้วนี้เหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะเอาตรงนี้เราขยับมาอ่านป้ายเลยครับ นี่ครับ museum ครับ เป็นพิพิธภัณฑ์นกฮะ เป็นพิพิธภัณฑ์นก แล้วแมงมุมที่ผมดูนะครับ เป็นแมงมุมที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็กินนกเช่นเดียวกันครับ แล้วมาอยู่บนหลังคาพิพิธภัณฑ์ แล้วมาอยู่บนหลังคาพิพิธภัณฑ์นกแบบนี้ อาจจะมีอะไรสอดคล้องกันหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราลองเดินชมรอบๆดูฮะ ว่าเราจะสังเกตเห็นอะไรได้บ้างหรือเปล่าครับ เป็นสถานที่ที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะ มีทั้งร้านอาหาร มีทั้งพิพิธภัณฑ์ครับ นี่ก็น่าจะเป็นร้านอาหารฮะ คนก็โอ้โห คนก็เยอะเลยทีเดียวครับ นี่ฮะ มีพนักงาน ดูป้ายหน่อยครับ อาร์โมนีฮะ เป็นร้านอาหารครับ Food and Drink ด้านในฮะ ลองเดินดูรอบๆ เผื่อว่าเราจะได้เห็นอะไรบางอย่าง ที่บ่งบอกถึงแมงมุมสองตัวนั้นก็ได้ครับ แต่มองจากรอบข้างนี้คือยังไม่เห็นอะไรเลย มองจากรอบข้างก็ยังไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ที่เป็นผิดปกติฮะ ก็เห็นคนมานั่งนะครับ มานั่งชิลกัน มาเดินเล่นกันเยอะแยะมากมายครับ นี่ครับทางร้านอาหารอ๋อโบกมือนะครับ มี Starbucks Coffee ครับ มีพิซซ่านะฮะ โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยครับ แต่ก็ยังไม่เห็นแบบแมงมุมหรืออะไรเลยครับ แล้วถ้ามันเป็นรูปวาด เขาจะวาดรูปแมงมุมบนหลังคานี้เพื่ออะไรครับ ใช่ไหมฮะ เรามาฝั่งนี้ครับโอ้ฝั่งนี้ตอนกลางคืนก็น่าจะน่ากลัวเลยครับ เฮ้ย อ๋อ เหมือนมดยักษ์ป่ะฮะ อันนี้ แต่อันนี้น่าจะเป็นการทำขึ้นครับ นี่คืออะไร โอ้โห มีอะไรแปลกๆเต็มไปหมดเลยฮะ นี่ครับ ถ้ามันเป็นงานศิลปะอาจจะมีบันไดขึ้นไปดู แต่นี่ไม่มีบันไดขึ้นไปดูเลยครับ ตรงนี้คืออะไรฮะ museum อ๋อ ทาง museum พิพิธภัณฑ์เหมือนกันครับ ไม่มีอะไรเลยครับรอบนี้ฮะ ไม่อยากจะเชื่อครับว่าจะมีแมงมุมขนาดใหญ่ยักษ์ครับอยู่ข้างบนนี้ฮะท่านผู้ชมคิดว่าแมงมุมตัวนี้เนี่ยเป็นแมงมุมจริงๆหรือว่าเป็นเพียงแค่วาดภาพขึ้นมาก็สามารถคอมเมนต์บอกผมที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าทุกท่านดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆแบบนี้ถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานผมจะมีถ่ายคลิป 24 ชั่วโมงครับจะลงทางช่อง Postman สามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ